ตุ้ม โอเคครับ เอาค่าหัวเขา3รอบแล้วเราก็ออกเซิร์ฟไปเลยนะ โอเค เจเหลี่ยมมึง <laughs> ขอค่าหัวเดี๋ยวให้ผลปีศาจ นี่แน่ 2/3 เรียบร้อย 3/3 ทุกคน <laughs> 3/3 แล้วก็อย่างนี้ครับผู้ชม <laughs> 3/3 แล้วก็ไปเลยครับผม <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลย ร้าน Nemo Shop บริการกด game pass บริการกดผลปีศาจ rate 9 มีทั้ง map Blox Fruits ยิงสังกะสี Anime Adventure ทางร้านยังมีบริการขาย ID ไก่ตันตั้งแต่ราคา 39 บาท จนไปถึง ID ไก่ตันผลตื่นโมจิ ราคา 169 บาท และสำหรับตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop มีบริการทำเผ่า V4 ด้วยนะครับทุกคน ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Wine 1133 เหมือนเดิมนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่กับ map Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเกลียนพวกหิวผลปีศาจใน bloxfruits นะครับทุกคนสำหรับการเกลียนของเราวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมเอาผลเสือไปล่อ ให้เขาเอาค่าหัวมาแลกนะครับทุกคนนะ หลังจากนั้นเราก็จะบิด <laughs> บอกเลยว่าไม่สนิทบิดหมด ไม่สลดบิดอีกนะครับทุกคน เราก็จะหลอกล่อให้เขาเสียค่าหัวให้เรา3รอบแล้วเราก็ชิ่งเลยนะครับทุกคนนะ มาดูกันสิว่าจะเกลียนและจะฮาแค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเกลียนไอ้พวกหิวผลปีศาจ ก่อนอื่นเรามาดูสิผลปีศาจอะไรขายบ้างตอนนี้1 ชั่วโมง จุ๊บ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  ยางยืด โอ้ผลหลักล้านไม่ค่อยปล่อยเลยว่าช่วงนี้แอดมินน้อยใจอะไรหรือเปล่า <laughs> ผลหลักล้านไม่ค่อยเอามาขายเลยช่วงนี้สุ่มผลปีศาจปรับเข้าให้อ๋อ ผลแห่งความรักครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเกรียนคนกันดีกว่าคุณผู้ชมมาดูกันซิว่าจะมีใครติดกับดักผมหรือเปล่านะถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ขอค่าหัวเดี๋ยวให้รีโอพัด <laughs> สนใจหรือเปล่าฮะ <laughs> ขอค่าหัวเดี๋ยวให้รีโอพัดสนใจปะ <laughs> โคตรชั่วสนใจเปล่าสนใจเปล่าขอค่าหัวเดี๋ยวให้รีโอพัด <laughs> เจอแน่เจอแน่เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เออ <laughs> มาขอค่าหัวเดี๋ยวให้ผลปีศาจ มาเร็ว <laughs> เฮ้ยเปิดทีวีด้วย ทีละคนโอเค ฮะ โอเคมา ผมขอเขาแล้วนะ เอา ไม่ได้ เอาใครมาลัดอ่ะ มาลัดทำไมเอา ลัดทำไมลัดทำไม ตุ้ม โอเคครับ เอาค่าหัวเขา3รอบแล้วเราก็ออกซื้อไปเลยนะโอเค เจเหลี่ยมมึง <laughs> ขอค่าหัวเดี๋ยวให้ผลปีศาจ นี่แน่2/3โอเคให้3/3ก่อน3/3มา เรียบร้อย3/3ทุกคนมาโอเคโอเค ตายไปแล้ว โอเคครับ3/3แล้วก็อย่างนี้ครับผู้ชม 3/3แล้วก็ไปเลยครับผม ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลย เป็นไง 3/3แล้วก็ชิ่งครับผม เป็นไงครับทุกคน อย่างเกรียนเลย เป็นไงเล่าเหรอขอข้าวหัวไอ้พวกหิวผลปีศาจมันต้องโดนโคตรเกรียนเลย ไปแล้วบิด ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีกนะครับทุกคนนะ อย่างเกรียนเลยเดี๋ยวสุ่มผลปีศาจก่อนจะได้ผลอะไรมาครับผม ปรับเข้าให้ ผลแสงตึงๆ ผลแสงหรือปะ เดี๋ยวนะ คนไทยหรือเปล่าเฮ้ยมีคนไทยมีคนไทย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว นี่เอามังกรมาล่อเอามังกรมาล่อนี่ เอาไหม เดี๋ยวเราพิมพ์บอกก่อนขอค่าหัวจะให้ผลมังกร <laughs> ขอค่าหัวจะให้ผลมังกรใครเข้ามา9 ล้านมีแล้วครับเลียวผ่านมียังอ๋อไอ้นี่มันมีหมดแล้วว่ะถ้างั้นก็ต้องเป็น ผลพระแล้วกันนะผลพระเอาไหมผลพระนี่เอาไหม ขอค่าหัวเดี๋ยวให้พระเอาเป้าเอาเป้ามีคนเอาเป้ารอเด็กมันหน่อยแล้วกัน รอเด็กรอเด็ก รอเด็กมันหน่อยแล้วกัน ขอค่าหัวเดี๋ยวให้เรามีเยอะ Can you speak English อ๋อขอค่าหัวเดี๋ยวให้ลีโอพาร์ดไหนเปล่าเอาเปล่า <laughs> เอาเปล่า โอเคโอเคตกลงมา เขาโอเคเขาตกลงแล้ว โอเค1/3 1/3โอเคอีกรอบมาอีกรอบมาอีกรอบ <laughs> ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก มานี่มานี่ มาตามมา หลอกก็ฆ่าหัวให้ดีดีกว่า เรียบร้อย2/3 <laughs> เดี๋ยวหลอกเอาค่าหัวไอ้นี่ต่อดีกว่า มา มานี่มานี่มานี่โอเค สวยงาม คาเฟ่ ตามมา <laughs> คือผมหลอกเขาว่าผมขอค่าหัวหน่อย3รอบแล้วผมจะให้ผลปีศาจเขานะ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลยครับนี่ผลหิมะเดี๋ยวใส่อะไรเข้าไปอีกใส่ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่หิมะ ใส่มังกร ใส่เสือใส่มังกรแล้วก็ใส่โมจิเข้าไป และหลังจากนั้น3 2 1ไปครับผม <laughs> อย่างเกรียนอย่างเกรียน มา <laughs> ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีกนะครับเป็นไงครับทุกคนสโลแกนเรา <laughs> ไม่สนิทนี่ผมบิดหมดนะไม่สลดตามไปบิดอีกนะไอพวกหิวผลมันต้องเจอกันนะเอาผลไปล่อไงเดี๋ยวให้ค่าหัว แตกโอเค แตก2 double kill Triple kill ไปดิ Triple kill เก็บ3 เต็มเต็ม เต็มเต็ม มาดิ เต็มเต็ม500แตก2โอ้แรงจัง มาดิพระพุทธองค์เหรอ เฮ้ยแดงโดนลัด โอ้จบแล้ว เออได้เราได้เราได้เราได้เว้ย โอ้นึกว่าจะโดนในโมจิลัดซะแล้ว จะมาลัดเหรอฮะ เอาไปกิน เอาไปกินจะมาลัดเหรอ มาลาดเหรอฮะ เฮ้ยอย่าลาดนะเว้ย โอ้โดนลาดโอ้จบแล้ว ไม่รู้ว่าใครล่ะแต่โดนแน่นอน อย่าคิดว่าจะหนีไปได้ อย่าคิดว่าจะหนีไปได้ <laughs> อย่าวิ่งผ่านพี่เสือ อย่าวิ่งผ่านพี่เสือนะจ๊ะพี่เสือไม่ได้ใจดีนะจ๊ะ <laughs> ใครไม่รู้ชื่อคิริโตะเหมือนเราเลย มามามา โอเค2/3เดี๋ยวโดนอีกรอบนึงแล้วก็ อ้าวได้ดิได้ดิคิริโตะ ได้ดิคิริโตะ ได้ดิคิริโตะมาดิ เอาดิคิริโตะมาดิ โตะตัวปลอมปะนี่ เตะสวน มาดิคิริโตะ ไป เตะสวน เรียบร้อยโอเค2/3มาคนนี้ต่อ เอาจะตายอยู่แล้วทีเดียว โอเค3/3ครับ ไปให้ค่าหัว เอาอีกบ่ฮะเอาอีกบ่ ฮะ เดี๋ยวข้ามกันแป๊บนึง แป๊บนึง เด็กมันห้าว ตกเครื่องมา เด็กมันห้าวนะใช่ไหม ห้าวนะใช่ไหมห้าวนะใช่ไหมฮะอยู่ดีไม่ว่าดีได้เวลาบิดแล้วทุกคนมา นี่คนนี้เขาให้ค่าหัวเรานะครับทุกคน เราก็จะใส่ผลหลอกล่อ โมจิ โอเค ผลเสือ ผลเสือแล้วก็มังกรโอเค <laughs> ทุกคนได้เวลา3 2 1ไป <laughs> เป็นไงทุกคนเป็นไง <laughs> ไม่สนิทบิดหมดนะครับไม่สลดบิดอีกนะ คอนเทนต์นี้อย่างเกรียนเลยทุกคนอย่างฮาเลย